สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวนะครับวิธีการ ประกอบเกจวัดรุ่น LUFI THAILAND นะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งเก็บสายกับรถยนต์ทำอย่างไรนะครับมาดูคลิปนี้เลยนะครับในกล่องก็จะมีให้ก็คือตัวเกจแบบนี้นะครับ ก็จะมีชุดสายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดขาตั้งนะครับพร้อมกาวให้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับวิธีการประกอบขาตั้งทำยังไงนะครับให้แกะถุงออกมาเลยนะครับ ก็จะได้ แบบนี้นะครับก็คือจะมี ชุดขาตั้งนะครับหนึ่งอันนะครับมีกาวสองหน้านะครับ แล้วก็มีตัวยึดนะครับยึดตัวเกจแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัว ไขควงหกเหลี่ยมนะครับเพื่อขันน็อต ตัวนี้นะครับน็อตตัวผู้ตัวเมียตัวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับเราประกอบขาตั้งนะครับก็ให้เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาชุดประกอบขาตั้งมันจะมีเป็นเงี้ยงตรงนี้นะครับเป็นช่องที่ใส่ได้อย่างนี้นะครับให้เสียบเข้าไปที่ขาของขาตั้งแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปเพื่อร้อยน็อตนะครับมันจะพอดีกันเลยนะครับเนี่ยจะมีรูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับเราก็เอาน็อตนะครับตัวนี้นะครับ ปลดตัวเมียออกนะครับ ปลดตัวเมียออกก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปในรูตรงนี้นะครับให้ไปทะลุอีกหนึ่งฝั่งนะครับ ใส่น็อตเข้าไปเลยนะครับมันก็จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าใส่ไม่ได้นะครับ มือไม่ได้ก็ให้หมุนนะครับหมุนเข้าไป หรือใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับช่วยตัวประแจหกเหลี่ยมที่ให้มาในกล่องนะครับ ช่วยหมุนเข้าไปนะครับถ้ามันแน่นหรือมันฝืดนะครับ หมุนเข้าไปจนไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ พอใกล้จะสุดฝั่งโน้นนะครับ ให้เราหยุดหมุนก่อนนะครับแล้วดูนะครับว่ามันตรงรูหรือเปล่านะครับแบบนี้นะครับ ดูว่าตรงรูไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เรานะครับใส่ น็อตตัวเมียนะครับ เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับจะสังเกตว่าฝั่งนี้นะครับจะเป็น รูที่เป็นสำหรับใส่น็อตนะก็จะเป็นเหลี่ยมๆหักๆอย่างนี้นะครับให้เราเอาน็อตตัวเมียจะเป็นพอดีกับน็อตนี่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับในช่องนี้นะครับ เพื่อยึดติดกับตัวน็อตตัวผู้ที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับเนี่ยใส่มันจะเข้าไปอย่างนี้นะครับพอดีเลยนะครับ แล้วก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับขันเข้าไปอีกทีหนึ่ง ขันเข้าไปครับ ขันไปจนมันตึงๆมือนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับตึงๆมือก่อนเดี๋ยวเราค่อยขันเพิ่มอีกทีหนึ่งทีหลังได้ตอนวางที่ตัวรถนะครับ ตึงๆมือแล้วผลจะได้ก็จะได้เท่าไหร่แบบนี้ครับ ได้อย่างนี้เลยนะครับ ร้อยน็อตเรียบร้อยอันนี้ฝั่งที่ขันน็อตหกเหลี่ยมนะครับอันนี้คือฝั่งตัวเมียน็อตก็จะร้อยเข้ามาอย่างนี้นะครับแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราติดกาวนะครับตรงนี้นะครับแปะเข้าไปที่ด้านหลังนะครับด้านหลังของตัวนี้นะครับเพื่อจะวางกับรถแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้ยึดติดกับรถไม่ให้เกจมันโยกเยกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาตัวนี้นะครับน็อตตรงนี้นะครับจะเป็นน็อตตัวเมียนะครับคือสามารถหมุนได้นะครับนะครับหมุนออกนะครับให้มันคลายล็อกนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวนี้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แล้วก็เอาตัวเกจนะครับที่ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวร้อยใส่เข้าไปตรงนี้นะครับร้อยใส่เข้าไปบนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมจะร้อยเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ร้อยเข้าไป ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ดันเข้าไปนะครับตัวเกจเข้าไปหลังจากดันเข้าไปแล้วนะครับก็ยึดนะครับหมุนตัวนี้นะครับหมุนเพื่อล็อกนะครับไม่ ให้ขาตั้งติดกับตัวเกจนะครับแบบนี้ก็จะอยู่แล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับก็จะอยู่แล้วนะครับ นะครับก็ตัวเกจก็สามารถที่จะ ก้มนะครับเงยนะครับได้นะครับตรงนี้นะครับเมื่อเราติดกาวตรงนี้แล้วนะครับก็เอาไปติดตั้ง ที่รถได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการ เก็บสายนะครับที่รถกันต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูต่อนะครับวิธีการติดตั้งนะครับเกจ LUFI THAILAND กับรถนะครับว่าเก็บสายยังไงแล้วก็ทำอย่างไรบ้างมาชมคลิปนี้เลยนะครับสายของ LUFI ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือให้เราคลี่ออกนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ ก็คลายสายเส้นเล็กนะครับกับเส้นใหญ่แยกออกจากกันก่อนนะครับเพื่อจะได้ติดตั้งได้สะดวกนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับนี้ก็คลายออกนะครับ เส้นสายเล็กๆเนี่ยจะใช้สำหรับรถที่เป็นระบบไฮบริดนะครับถ้ารถไม่ใช่ไฮบริดนะครับเราก็ม้วนนะครับม้วนสายเล็กตัวนี้นะครับเก็บพันไว้กับสายหลักได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ทาง น้องเขาม้วนให้ดูนะครับก็คือม้วนกับมือเราไปอย่างเงี้ยครับง่ายๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ม้วนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะ รวมไว้กับสายหลักนะครับ แบบนี้นะครับให้สวยงามแล้วก็ใช้ cable tie นะครับ cable tie ที่ให้ไปในกล่องนะครับเป็นตัวรัดสายนะครับ เพื่อให้สายเส้นเล็กนะครับให้เขาอยู่รวมกับสายหลักไปเลยนะครับ มัดนะครับ มัดแบบนี้เลยนะครับครับแล้วก็ตัดนะครับส่วนที่ยาวเกินนะครับ ตัดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะพร้อมติดตั้งก็ยืดสายออกครับ ยืดสายออกนะครับ ก็คือเพื่อจะได้ง่ายต่อการนำไปติดตั้งที่รถนะครับไม่งั้นมันพันกันอยู่นะครับยืดสายให้ตรงนะครับ ก็จะมีแจ็คนะครับฝั่งนี้นะครับก็คือแจ็คที่จะเข้าตัวเกจสีขาวเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับแทง ใส่ด้านหลังเกจ LUFI THAILAND นะครับ ก็เป็นการคลี่สายนะครับคลี่สายเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวนะครับ หัว OBD2 นะครับที่จะไปเสียบกับรถนะครับ ตรงพอร์ต OBD2 ของรถนะครับตัวนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันครับจะเริ่มจากนะครับนำตัวแจ็คนะครับเราจะทำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ดูคลิปนี้กันครับ นะครับ เราก็จะทำจากข้างบนนะครับ ก็คือนะครับให้เผื่อสายนะครับ ไว้ให้พอดีกับที่เราจะติดตั้งเกจนะครับให้ดึงยางขอบประตูมาก่อน มันจะดึงได้แบบนี้เลยนะครับ ยางขอบประตูนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ ยัดสายเข้าไประหว่างคอนโซล A ระหว่างคอนโซลกับเสา A แบบนี้นะครับ แล้วเผื่อสายนะครับ ให้พอดีนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมติเราจะติดตั้งวางเกจไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเผื่อสายต้องดึงสายไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อพอผมดูแล้วมันจะสั้นไปก็ดึงได้ดึงไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยยัดลงมาใหม่ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เก็บสาย เข้าที่ช่องขอบประตูของรถแบบนี้นะครับ จะมีช่องรถจะมีช่องขอบประตูอย่างนี้ทุกคันนะครับ สอดลงไปนะครับ เก็บให้สวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เก็บยัดเข้าไปนะครับ แบบนี้ ไม่เห็นสายเลยไหมครับ นี่คือการเก็บสายของเกจ LUFI THAILAND นะครับ สามารถนำไปใช้ติดตั้งกับรถของคุณลูกค้าได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะปิดยางครับ ปิดยางตรงนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ มันจะเข้าล็อกมันนะครับ ง่ายๆ ใช้นิ้วกดนะครับ ใช้นิ้วโป้งกดเข้าไป นะครับ จะเข้าล็อกนะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปจน มันเข้าที่นะครับแบบนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อกดได้แล้วนะครับเราก็จะเหลือสายข้างล่างแบบนี้นะครับ เหลือสายข้างล่างนี้ เราก็ดูนะครับว่าพอร์ต OBD2 นะครับ ของรถคันนี้นะครับ จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเผื่อสายไว้ลองเสียบดูก่อนก็ได้ครับ ลองเสียบดูนะครับ เมื่อเสียบดูแล้วนะครับ เสียบไปแล้วนะครับตรงนี้เสียบไปแล้วก็จะเหลือสายอยู่นะครับเท่านี้เราก็จะเก็บโดยใช้ cable tie นะครับ เก็บนะครับ มัดสายรวมนะครับ เพื่อให้มีการ เก็บสายที่สวยงามไม่มาเกะกะเวลาเราเหยียบคันเร่งนะครับ ก็จะมัด cable tie อีกหนึ่งเส้นนะครับ มัดเข้าไป นะครับ แบบนี้นะครับ มัดอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนเกินของ cable tie เราก็จะตัดออกนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับ แล้วก็นำสายนะครับ ขึ้นไปเก็บนะครับ ไว้ที่นะครับคอนโซลตรงนี้เลยนะครับจับไปยัดตรงนี้ได้นะครับ จะมีคอนโซลอยู่นะครับ ก็ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปได้เลยนะครับ ยัดเพื่อเก็บสายนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ เก็บสายเกจ LUFI THAILAND นะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาดูต่อนะครับ ด้านบนนะครับเขาจะวางเกจลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวด้านบนนะครับ เราก็จะทำการสตาร์ทรถก่อนนะครับ เพื่อเสียบเกจนะครับ ก็บิดกุญแจนะครับ แล้วก็สตาร์ท เราสตาร์ทรถแล้วนะครับคันนี้ก็นะครับเอาเกจนะครับ ออกมานะครับดึงเกจออกมาเลยครับแล้วก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังแจ็คจะมีนะครับเสียบเข้าตรงนี้นะครับตรงสีขาวตัวใหญ่นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ เกจก็จะติดขึ้นมาให้นะครับ ติดขึ้นมาแล้วครับนะครับติดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น LUFI THAILAND ยินดีต้อนรับนะครับด้านหลังนะครับของขาตั้งนะครับเราจะติดกาวไว้นะครับก็แกะกาวนะครับแกะกาวออกนะครับแล้วก็หาตำแหน่งวางที่เราชอบได้เลยนะครับว่าจะวางตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็วางไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับในการติดตั้งเกจ LUFI THAILAND นะครับลองทำดูนะครับขอบคุณมากครับ